ๆช่วยคุณครูเมย์นับเลขหน่อย อ่ะเอามือชูขึ้นมาค่ะชูมือขึ้นมา อ่ะ หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ด ห้าหกเจ็ดมีทั้งแปดและเก้าสิบมีทั้งแปดและเก้าสิบ ให้ดี จำให้ดีเด็กๆจำได้ใช่ไหมคะโอ้โหเก่งมากเลยนะคะเอ๊ะอ่ะยืนขึ้นค่ะเดี๋ยวเราเคลื่อนไหวร่างกายกันก่อนอ่ะทุกคนยืนขึ้นเลยอ่ะยืนขึ้นเลยค่ะ
แม่หนูยังเกินขึ้น
อ่ะยืนขึ้นเลย พร้อมยังเออเอามือจับเอวด้วยค่ะมือจับเอวด้วย พร้อมแล้ว
เป็น
ยักเอวยักเอวยักไหล่มองทางซ้ายแล้วก็มองทางขวา
เอามือ
เห็นเธอส่งยิ้มมา เห็นเธอส่งยิ้มมาชื่นอุราฉันจริงๆ
ทำมือให้หนูหน่อย
ชื่นอุราฉันจริงๆ
คุณอยู่ไหนวะ
ยักเอวยักเอวยักไหล่
เอาแล้ว
ทางซ้ายแล้วก็มองทางขวา เห็นเธอส่งยิ้มมา เห็นเธอส่งยิ้มมาชื่นอุราฉัน ชื่นอุราฉันจริงๆปรบมือตัวเองหน่อยเก่งมากเลยนะคะเก่งมากเลยค่ะ
จี
อ่ะ เห็นไหมคะเด็กๆจำเพลงนี้ได้แล้วใช่ไหม
จี
เก่งมากเลย วันนี้นะคะคุณครูเมย์ก็จะมาทบทวนเอ๊ะ อันนี้อะไรเอ่ยมีใครบอกคุณครูเมย์ได้นี่รูปทรงอะไรลูกรูปทรงอะไรคะ รูปทรงอะไรเอ่ย
แกว่สี่
Square in Thai ว่าไงลูก
เหลี่ยม
in Thai ว่าไงคะ
ตกสี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมเก่งมากหนึ่งสองสามแล้วก็สี่เหลี่ยมนั่นเองเก่งมากๆเลยเอ๊ะชุบ อันนี้รูปอะไรนะ รูปทรงอะไรนะ
อันนี้แม่
สามเหลี่ยมเก่งมากเรานับยังไงเอ่ยสามเหลี่ยมหนึ่ง สอง
Triangle
สามเห็นไหมคะสามเหลี่ยม in English ว่าไงเอ่ย
สองสาม
in English ว่าไงคะ
ใช่
สามสี่
ภาษาอังกฤษ
triangle เก่งมากเลยนะคะ
ได้หรอ
ต่อมาชุบ
ไอ้กบ
รูปอะไรเอ่ย รูปอะไรคะ
ต้อง ต้อง เทโกเทโกเทโก
วง วงกลม circle ใช่
เทโก
circle เก่งมากเราเรียกว่าวงกลมนะคะอ่ะเด็กๆชูนิ้วขึ้นมา ไหนวาดรูปส่งให้คุณครูเมย์ดูซิเดี๋ยวคุณครูเมย์โชว์แล้วเด็กๆวาดเลยนะ ตอบรูปอะไรนะเอานิ้วพิเศษอยู่ไหนเอ่ย เฮ้ยเด็กๆวาดเลยลูกอ่ะเอานิ้วขึ้นมาวาดตามรูปทรงเลยค่ะวาดยังไงเอ่ยวาดซิวาดซิ
ลูกไปเลยนะ ว่าทำ
ไหนวาดซิ โอ้โห ขุนพลเก่งมากเลยค่ะ ใครเก่งอีกนะ ใครเก่งอีกลูก
ไหม
โอ้
อีวา
โห แพรไหมเอวาเก่งมากเลย เยี่ยมมาก น้องเอิงเอิงวาดได้ไหมลูก สามเหลี่ยมวาดได้ไหมคะ จอมทัพวาดหรือยัง โอ้โห เก่งมากเลย ต่อมา เด็กๆเตรียมพร้อมหรือยังนิ้ววิเศษ ชุบ วาดรูปนี้กันเลยค่ะ
ไหน
ไหนไหนไหน โอ้โห
โอ้โห
เก่งมากๆเลยน้องชิต้าวาดวงกลมแล้วลูก ชิต้านิ้ววิเศษขึ้นมาแล้วลูก น้องอาจวาดได้ยัง น้องพาม โอ้โห เก่งมากเลย เอ๊ะ น้องอินดี้อยู่ไหนนะ น้องอินดี้อยู่ไหนนะ
ที่โผล่หน้าขึ้นมา
อินดี้โผล่หน้าขึ้นมาลูก อ่ะ อินดี้วาดรูปอินดี้วาดรูปนี้ครูเมย์ดูหน่อย
อ้าวอันนั้นเอ็ม
อินดี้ วาดยังไงคะ อ่ะ อันนี้วิเศษขึ้นมาเลย วาดให้ครูเมย์ดูหน่อยสิ วาดยังไงนะ เราเรียกว่ารูปสามเหลี่ยมใช่ไหมคะ
วาดบนอากาศลูกอินดี้วาดที่จอนะ
วาดแล้ว
วาดบนอากาศลูก วาดบนอากาศ
โอ้ยไปแล้วเพื่อนยังไม่ได้ว่า
เก่งมากเลยนะคะ
วาดบนอากาศ วาดอย่างนี้
ไม่พูดดีๆอ่ะ
เออเออ <laughs> โอเค
พูดดีๆอ่ะ
อ่ะปรบมือตัวเองหน่อย เก่งมากเลย
พูด
ครูเมย์จะมีรูปทรงมาเพิ่มอีกสองรูปนะคะ
อ๋อจบยังอ่ะ ยังไม่จบเหรอเจ็บมือเจ็บตัว
อันนี้รูปอะไรเอ่ยใครรู้จักบ้าง
ดีนะใช่ป่ะ
รูปอะไรนะ รูปอะไรนะ
โอ้
เอาได้นี่อะไร
รูปวงอะไรเอ่ย
เป็นอะไรอ่ะ
ใครตอบได้รูปอะไรคะ
ใช่วงกลมนี่ไง
วงลี
นี่ก็วงกลม
หรือว่ารูป
นี่ไงวงกลม
โอเวลนั่นเองนะคะ เด็กๆวาดวงลีให้ครูเมย์ดูหน่อย
ใช่นี่แหละอันนี้คือวงกลม
อ่าวาดวงลี
ขายวงกบ
อันนี้ไม่ใช
อ่านิ้วขึ้นมาเลย่ลูกนิ้วขึ้นมาเลย
อันนี้ไม่ใช่วงกลมลูก
โอเค
นี่
เก่งมากเลยนะคะ
เออวงกลมนิดเดียวก็ได้ อันนี้นี่ไงอุ้ย
อ่ะ ต่อมา อันนี้รูปอะไรเอ่ยคะ
ไงวงกลม
รูปอะไรคะ
อันนี้สี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมอะไรเอ
ไหนของจำทับ่
อะไร
ย
สี่เหลี่ยมอันไหนสี่เหลี่ยมเห็นเปล่า
สี่เหลี่ยมผืนผ้านั่นเองนะคะ
อันไหนชี้หน่อยดิอันไหน หาสี่เหลี่ยมให้
สี่เหลี่ยมผืนผ้า ภาษาอังกฤษเราเรียกว่าไงเอ่ย
เร็ว
ภาษาอังกฤษว่าไงนะ ว่าไงเอ่ย มีใครรู้บ้าง
อันนี้เปล่าสี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมผืนผ้า
ใช่เอออันไหนก็
ถั่ว
นะคะ
สี่เหลี่ยมอันนี้ไงของข้าแม่สี่เหลี่ยม
ยอ ด
ใช่ป่ะ
อ่ะ ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า
ใช่เออ
rectangle นั่นเองนะคะ
เหลี่ยมเลย
อ่ะ ปรบมือหนึ่งครั้ง
เออใช่
ปรบมือหนึ่งครั้ง
อัตมือ
ปรบมือสองครั้ง
มือสองครั้ง
ปรบมือสามครั้ง
อ่ะสองครั้งอือ
อ่ะ มีนกสองตัว
อ้าว
อยู่บนภูเขา ตัวหนึ่งชื่อ
เออเก่งอ่ะ
น้องตาล ตัวหนึ่งชื่อเอวา
บ๊ายบายซื้อจอมทัพป่ะ
น้องตาลก็บินไป
เออ
เอวาก็บินไป น้องปานก็บินมา เอวาก็บินมาช่างน่ารักจัง
<laughs>
ช่างน่ารักจัง
อ่ะแล้วทำเป็นโอ้เก่งจังทำได้ไหม
น่ารักเหมือนใครเอ่ย น่ารักเหมือนตัวเองใช่ไหมคะเอาเก่งตบมือตัวเองหน่อยเลยค่ะเก่ง
ใช่ ใช่อย่างนี้ เอ้าว
เอ้ยโอ้โหน้องเอวาเก่งมากเลยนะคะ
เก่งมาก เก่ง
เด็กๆค่ะวันนี้คุณครูเมย์จะมีนิทานมาฝากอยากฟังกันไหมเอ่ย
มาก
นิทานนิทานม
สีอะไร
เอาดู
าแล้วเสียงแจวแจวเรามาฟังกันหน่อย
แดง อ้าวนี่ค่ะ
อย่าช้า
มันคืออะไรอ่ะลูกอ๋อที่ปั๊ม
อย่าคอย อย่าช้าอย่าคอยมาฟังกันหน่อยเรามาฟังนิทานมาฟังกันหน่อยเรามา
อ๋อไม่ใช่
เอาว่าเสร็จแล้วไหม
ฟังนิทานเด็กๆอยากฟังนิทานกันไหมลูก
นะ
อยากฟังไหม
เดี๋ยวป้าเป็นกระดาษให้
เดี๋ยวคุณเมย์จะเล่านิทานให้ฟังนะ นิทานของเรามีชื่อเรื่องว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรื่องอะไรนะ เรื่องอะไรเอ่ย
เรื่องอะไร
เลขาคณิตแปลงกายนั่นเองไปดูซิว่ารูปทรงต่างๆจะแปลงกายเป็นอะไรบ้างเอ่ยมีใครรู้บ้างอ่ะอย่างเช่น
ไม่รู้
รูปวงกลมรูปวงกลมแปลงกาย ลูก มีใครรู้บ้างนะ
เป็นกลายเป็นอะไร
วงกลมแปลงกายเป็นอะไรได้บ้างเป็นอะไรนะ
แต่ อันนี้เป็นอะไร
แต่
เดี๋ยวเราไปดูเลยนะ
วงกลมเป็นรูปอะไรได้บ้างคะ
เป็นอะไร
อ่ะ
วงกลมเป็นรูปอะไรได้บ้าง
เด็ก เด็กๆเห็นไหมคะ
อันนี้เป็นอะไร
อุ้ยเอวาดูซิวงกลมเป็นรูปอะไรคะ
วงกลมแปลงกายเป็นอะไรชึบแปลงกายเป็นอะไรนะ
เป็นรูปอะไรคะ
เป็นอะไรที่จำทับเขาเรียกว่าอะไรลูก
รูปดิน
รูปพระอะไร
เป็นอะไรลูก
สี
ดวงอาทิตย์
ดวงอาทิตย์พระอาทิตย์
รูปพระอาทิตย์ค่ะ
เก่งมากเลยใช่ใช่เก่งมากเลยค่ะน้องเอวาเยี่ยมมากเลย
นี่เป็นอะไร
ต่อมา
กลมนี่เป็นอะไร
แกอันนี้เป็นอะไร
เมื่อเป็นรูปวงกลมแล้วก็โดนผ่า
อันนี้เป็นอะไร
ไหน
ชุบโดนผ่าไปหนึ่งครึ่งแล้ว
แฝกไข่
กลายเป็นรูปอะไรเอ
อุ้ยเอวา
แฝก
่ย
อ๋อ
พอเขาโดนผ่าเป็นครึ่งหนึ่งเขาเป็นอะไรคะ
กลายเป็นรูปอะไรคะ เป็นรูปอะไร
นี่
เหมือน
ลูก
รูปอะไรลูก
พัดลมเลย
รูปดอกไม้
จำความรู้จัก
รูปดอกไม้ก็ได้เป็นใบพัดก็ได้เห็นไหมคะเด็กๆขาใบพัดเหมือนพัดลมเลยใช่ไหมคะอ่ะเด็กๆ
อ๋อรูปอะไรเนี่ย
อืม
ลองเป่าดูซิ ลองเป่าดูซิใบพัดมันขยับตัวได้ไหม โอ้เป่ากันใหญ่เลย พัดเด็กๆมีแรงไหมลูกโอ้โหเอวาเป่าใหญ่เลยมันขยับตัวได้ไหมลูก
<laughs>
<laughs> โอเคเก่งมากเลย
ปั๊มวงกลม
ต่อมารูปวงล
ปั๊มให้แม่เลยี เนี่ยจอมทัพ
วงลีกลายเป็นอะไรเอ
จอมทั่พ
ยกลายเป็นรูปอะไรนะ
แม่
รูปอะไรนะลูก
ไม่รู
เป็นอะไรอ่ะนะวงกลมเป็นอะไรดู
้
ลูกโป
สิ
ลูก
เอาโป่งนะ
่ง โอ้โ
นี่วงกลมเป็นอะไรวงกลมเป็น
โอ้
ห
อะไร
รู้
อ่ะน้องขุนพล
ใช่
ไม่รู้ไหม
สามเหลี่ยมกลายเป็นอะไรลูกรูป
มี
แล้วนี่
สามเหลี่ยมกลายเป็นอะไรคะขุนพล
นี่นะ เดี๋ยวคุณไม่ตาย
กลายเป็นอะไรลูก
เดี๋ยวคุณไม่ตายเลย
แตงโม watermelon นั่นเองเก่งมาก
แต่
แม่ของลูกสกปรกเขาเรียกว่าอะไร
นะคะ ต่อมาอุ้ยรูปอะไรเอ่ย รูปอะไรคะ
แกแกว
square เอ๊ะแปลงร่างกายเป็นอะไรเอ่ยแปลงร่างกายเป็นอะไรคะ
นี่เนี่ยเป็นร่างเป็นอะไร
Box
อะไรเนี่ย
กลายเป็น box ที่มีกระต่ายเข้าไปอยู่นั่นเอง เก่งมากเลย ชุบชุบชุบต่อไปต่อไปอุ้ยสี่เหลี่ยมผืนผ้าเมื่อกี้ที่คุณครูเมย์สอนไปนะคะ rectangle กลายเป็นอะไรเอ่ยกลายเป็นอะไรคะ
แต่งหน้าเป็นอะไร
แม่เมื่อกี้ใครมา
สี่
กลายเป็นอะไรลูก กลายเป็นโทรทัศน์นั่นเองนะคะเฮ้ยรูปต่อไปรูปต่อไป
เป็นนะ หนึ่งจะ
สี่เหลี่ยมคางหมูกลายเป็นอะไรนะ
แม่มาดูซิลูกกระต่ายเหรอ
กลายเป็นอะไรนะลูก
ไหม
กลายเป็นอะไรเอ่ย
นี่อะไร
เรือ
เรืออ่ารอเรือพายไปเก่งมากเลยอุ้ย
พายไป แล้ว โอ้ตา
รูปอะไรเอ่ย รูปอะไรคะห้าเหลี่ยมกลายเป็นอะไร
เนี่ย
กลายเป็นอะไรลูก กลายเป็นปูเก่งมากเล
จะ
ยนะคะเอ้ย
เหรอหนู
รูปหกเหลี่ยมกลายเป็นอะไรลูก กลายเป็นอะไรนะ
หนูจะ
กลายเป็นอะไรนะ
นี่อะไร
กลายเป็นอะไรนะ
เต่
โอ
เต่า
้เก่ง
า
เก่งมากเลยเอาปรบมือตัวเอง
จัง
ประเทศ
โอ้
ชอบมีเต่า
โห
ที่ไหน
อ่ะชู
ทะเล
นิ
มี
ที่ทะเล
้วขึ้น
เต่า
มีเต่าด้วยเหรอแล้วหนูจับไหม
มาหนึ่งนิ้ว
เต่า
กลายเป็นอะไรลูก ชูนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้ว
เอาแล้ว แต่เป็นไร
นก
กลายกลายเป็นอะไรเอ่ย นอนกระดึบ
เป็นหนอน
เอ๊ะ
อะไร
นอนมีเสียงร้องไหม
กระดึบกระดึบ
นอนมีเสียงร้องไหมลูก
กระดึบนี่กระดึบกระดึบกระดึบ
ชูนิ้วขึ้นมาสองนิ้ว
ไป
ใช่เอา
กระต่ายกระโดดไปมา
กลายเป็นอะไรนะ
ชูนิ้วขึ้นมาสามนิ้ว
กลายเป็นกระต่าย ตัว
กลายเป็นอะไรเอ่ย
แล้ว
ไหนแมวเหมียวร้องยังไงลูกทำเสียงแมวหน่อย เมียวเมียว
อันนี้
แมวเมียวเมียวร้องยังไง
มา
ใช่แล
เออ้อะไรอ่ะ
วแมวเหมียวร้องเรียกเรียกหา
ด้า
ชูนิ้วขึ้นมาสี่นิ้ว
ใช่
กลายเป็นอะไรเอ่ย แมงมุมขึ้นฟ้า
มันเป็นอะไร
ช
แมงูมุมแมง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 มุมไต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 
นิ้วขึ้นมาห้านิ้ว กลายเป็นอะไรนะ
ไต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 
กลายเป็นอะไรนะห้านิ้ว
บุ้ง
กลายเป็นอะไรคะ
อะไรเนี่ยปลา
บุ้มบุ้มบุ้มกลายเป็นปล
บุ้ง
บุ้งตายปลาตายเลยเหรอ
านะคะ เก่งมากเลยปรบมือตัวเองหน่อย เก่งมากๆเลยนะคะ
เนี่ยเอาเร็ว
วันนี้นะคะ คุณครูเมย์ก็ฝากเด็กๆไว้เพียงเท่านี้นะคะ
มน
เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะลูกในวันจันทร์นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ
แล้ว
นี่เอาแล้วจบแล้ว
สวัสดีค่ะ
ล่ำอุล
สวัสดีค่ะ
ป่า
บ๊ายบาย
วันนี้ ค่ะเล่น
เดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันใหม่นะ
บ๊ายบาย
คุณเมย์
บ๊ายบา
สวัสดี
ย
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย